สวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เอาขนมโดนัทมาส่งพี่นนท์รถดำซิ่งนะคะ ตอนนี้ก็ถึงหน้างานแล้ว ตอนนี้ก็ถึงหน้างานพี่นนท์รถดำซิ่งแล้วค่ะ โอ้โหท่อลั่นเลย โอ้ มาเจอสาวนุ่นนะคะ ระหว่างทางมาแบบไม่ได้นัดกันนะคะ น้องบอกแค่ว่าน้องจะมาธุระวุ้นก็บอกมาส่งโดนัทแต่มาดันมาเจอกันข้างทางก็เลยได้มาด้วยกันเนาะ เปิดกระจกสิ มาไงไปไง เปิด <laughs> สงสัยเนี่ยแอบมานะเนี่ยรู้ว่าเขาจะมาส่งนะ ไปไงมาไงนี่มาทำไมได้มานี่ ขี่รถเล่นซื่อๆอ่ะขี่รถเล่นก็ขี่รถเล่นจ้ะ
จอดตรงนี้ได้เหรอรถเขาขึ้นลงอ่ะ
ได้ไอตีบอกว่าจอดได้ เขาไม่ได้วิ่งมาตรงนี้หรอก
ไม่ก็กลัวเขา ข้างหน้า
ตีว่าได้เนาะ
ไปข้างหน้าได้ไหม
ฮะ
ไปข้างหน้าได้ไหม
พี่บอกให้มันขยับอยู่ ตี ขยับไปข้างหน้าอีกนุ่นบอกนุ่นเสียวตูด
ใครนะ
นุ่นบอกเสียวตูด
นุ่นบอกนุ่นมาบอก
มันเกะกะเวลาเข้ามานี่ไหม แต่ละคันนี่แบบวุ้นไม่ได้มาดูบรรยากาศการขับรถ วิ่งดินของทีมงานโท1นานซะเหลือเกิน มาวันนี้ก็โอ้โหลั่นเลยลั่นสนั่นบ่อเห็นแต่ในคลิปของคนอื่นเนาะ เขาน่าจะจอดพักเที่ยงกินข้าวหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ยังไม่กล้าไป เขาน่าจะพักเที่ยงกินข้าวค่ะ ตรงนู้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ ยังวิ่งกันอยู่น่าจะวิ่งตักดินแล้วก็ไปจอดรอกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็จวดเนาะ นานๆจะได้เจอบรรยากาศทีมงานที เพราะว่าหายไปนานซะเหลือเกินวุ้นเส้น โอ้นุ่นพี่นนท์รถดำซิ่งเดินตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยมาแล้วเดี๋ยวสักพักจะเอาขนมไปให้น้องนะคะ ลืมถามสรุปล้อมาอะไรมาถ่ายคลิปบ่เอามาถ่ายคลิปเอาถ่ายไปจ้ะ สาวนุ่นบอกว่ามาถ่ายคลิปไม่ได้มาทีมงานโทร1นานแล้ว รถคันนี้หลายๆคนก็จะเคยเห็นเนาะ คันนี้ถ้าวุ้นจำไม่ผิดเหมือนคันที่พี่เหี่ยวขับหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่คันนี้ไหมน่าจะใช่คันที่พี่เหี่ยวขับตั้งแต่เมื่อก่อนนานมาแล้วแหละ อันนี้น่าจะเป็นทอทงขับนะคะ เขากินข้าวอยู่
ฮะ
เขากินข้าว
ใครกินข้าว
นั่นเดที่งาน
เออ เดี๋ยวก็ย่างไปพุ่นละ เพลงไหนนั่น
มันบ่ลงรถดอก
หน้าตาสดชื่นดีบ่
เออยิงแขวแกกแสกอยู่ทั้งนั้น
ดีแล้วดีแล้ว
มาถ่ายคลิปถามว่าหนุ่นไปหยังหนุ่นมาถ่ายคลิป
หนุ่มมาถ่ายคลิป ไปหากินข้าวก่อนที่ร้านน่ะ
เดี๋ยวไปถามน้องก่อน มันสิกินบ่ข้าว
ไปนั่งน้ำนมก็ได้เดี๋ยวเขา ไปร้านเก่าร้านเก่าร้านเก่า
โน่นไปกินข้าวไหม ไปกินข้าวไหม
ไม่ได้กล้าเดินไป
ฮะขี่รถเราไปกินข้าวข้างนอกแล้ว
กินที่ไหน
ร้านเก่า
ไหนที่ไหน
ไม่รู้ตีบอกว่าร้านเก่า
แล้วก็มาไง
ก็เขาพักกินข้าวนะ เราจะมาถ่ายอะไรเขากินข้าวก็ไปนั่งถ่ายเขาแล้วเขาอายอีกเลย เออถ้าไงเดี๋ยวขี่ตามเด้อ จะอยู่นี่บอ
แต่โทรศัพท์เขาดิ
ตัวไหน ลน
มาถึงงามเขาพักเที่ยง
ตอนนี้ทีมงานพักกินข้าวอยู่นะคะวุ้นกับตีเล็กแล้วก็น้องก็จะไปหากินข้าวเหมือนกันหิวข้าวแล้วเนาะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ